สวัสดีครับผมจารย์ต๊ะผีแดงนะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผลบอลเมื่อคืนนะครับเข้า4เสีย1นะครับเราตายเชลซีคู่เดียวนะครับผมที่เหลือเราเข้า win win กันหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูทีเด็ดฟุตบอลวันนี้กันเลยดีกว่าเนาะไปกันที่คู่แรกนะครับคู่ระหว่างมองโกลีเยเจอทัวร์นะครับผมฟันธงนะครับขึ้นรถทัวร์กันมาเลยนะครับไปกันที่ทัวร์นะครับ คู่ที่2นะครับคู่ระหว่างอินเตอร์มิลานเจอเอมโปลีนะผมฟันธงให้ลองเอมโปลีนะครับคู่ที่3นะครับคู่ระหว่างไลซิก เจอฮันซ่าลอสต็อกผมฟันธงนะครับให้ลองฮันซ่านะครับผมฟันธงให้ลองฮันซ่านะครับแล้วก็คู่สุดท้ายนะคู่ที่4นะครับคู่ที่4ไปที่เฟเนบาเช่นะครับพบอันเตสเปอร์นะครับผมฟันธงให้ลองอันเตสเปอร์นะครับผม ทีเด็ดผมวันนี้นะครับใครอยากตามก็สามารถตามได้ใครชอบก็ตามได้ใครไม่ชอบก็สวนได้นะครับไว้โอกาสหน้านะครับหรือว่าพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับว่าผลบอลวันนี้ที่ผมให้4คู่นะครับจะเข้ากี่คู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูพรุ่งนี้พร้อมๆกันนะครับผมไว้โอกาสหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหยิว ให้ด้วยนะครับผมจารย์ต๊ะผีแดงนะครับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ